ใช่ตัวจริงน่ารักเรียบร้อยอะไรเงี้ยแต่ว่าภาพลักษณ์สมัยก่อนอะไรเงี้ย
เออ
สมัยก่อนทำงานกับผู้หญิงเยอะ
อืม
ก็เลยดูเป็นคนแบบว่าเจ้าชู้อะไรเงี้ยแต่ว่าหลังๆพออายุเยอะขึ้นเดี๋ยวนี้คอนเทนต์ผู้หญิงน้อยลงเยอะเลยพี่แทบไม่มีแล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้เวลาถ่ายคอนเทนต์ผู้หญิงอะคนก็ไม่ได้ดูเยอะเหมือนสมัยก่อนแล้ว เป็นคนเก่าที่ดีขึ้น เพราะถ้าเกิดเป็นคนใหม่เลยเดี๋ยวคนหาว่าขี้โม้ ค่อยๆปรับพี่
อ่า
อ่ามันค่อยๆปรับไปตามอายุตามอะไรเงี้ยพี่คอนเทนต์ผู้หญิงก็จะน้อยหน่อยเดี๋ยวนี้ไม่ไม่ค่อยเยอะเหมือน
อ่า มันแต่ก่อนแล้ว
สมัยก่อนแล้วใช่พี่เริ่มเริ่มเริ่มแล้วเดี๋ยวนี้ถ้าสังเกตคือโดนตัวผู้หญิงน้อยแล้วอ่าแทบจะไม่ค่อยโดนตัวผู้หญิงแล้วใช่พี่ให้เกียรติเพศแม่มากขึ้นแล้วผมเรื่อยๆพี่ชีวิตผม
อ่า อ่า
happy มีความสุขกับพี่สบาย
หรือว่าตอนนี้ชีวิตมีอะไรดีๆหรือเปล่าเลยแบบ
ๆชีวิตช่วงนี้มาทำบริษัทกับพี่มีน้องๆต้องดูแลครับพี่ก็เลยจะขยันทำงานมากขึ้นครับใช่ครับ
อ่า
ไม่วอกแวกเลยใช่ไหมช่วงนี้ไม่วอกแวกเลย
ไม่วอกแวก ไม่วอกแวกคือคือ
อ่า
เฉยๆพี่ใช่ครับ
คนคนยังกลัวกับฉายาของคนที่ทำให้แบบว่าผู้หญิงไม่กล้าเข้าหาอยู่ใช่ไหม
โดนใส่ร้ายพี่
เอาได้
โดนใส่ร้ายพี่ใช่ตัวจริงน่ารักครับพี่
เออ
ใช่ตัวจริงน่ารักเรียบร้อยอะไรเงี้ยแต่ว่าภาพลักษณ์สมัยก่อนอะไรเงี้ย
เออ
สมัยก่อนทำงานกับผู้หญิงเยอะก็เลยดูเป็นคนแบบว่าเจ้าชู้อะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่พี่ตัวจริงน่ารักครับ
แล้วตอนนี้อะคะ
แต่ภาพจำอะภาพจำมันเป็นอย่างนั้นคุณจะล้างภาพคุณยังไง
ภาพจำเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเมื่อก่อนทำงานคอนเทนต์อย่างนั้นเยอะแต่ว่าหลังๆพออายุเยอะขึ้นเดี๋ยวนี้คอนเทนต์ผู้หญิงน้อยลงเยอะแล้วพี่แทบไม่มีแล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้เวลาถ่ายคอนเทนต์ผู้หญิงอะคนก็ไม่ได้ดูเยอะเหมือนสมัยก่อนแล้ว
อ่า เออ
เดี๋ยวนี้ก็พยายามทำให้แบบโตขึ้นครับพี่
จะเป็น new new นิกกี้หรอ
ล้างล้าง คือ
ครับพี่
จะเป็น new นิกกี้หรอ
เป็นนิกกี้คนใหม่เหรอ
เป็นคนเก่าที่ดีขึ้น เพราะถ้าเกิดเป็นคนใหม่เลยเดี๋ยวคนหาว่าขี้โม้
แล้วเราจะล้างภาพยังไงล้างภาพยังไง
ใช่ ค่อยๆปรับพี่
อ่า
อ่ามันค่อยๆปรับไปตามอายุตามอะไรเงี้ยพี่คอนเทนต์ผู้หญิงก็จะน้อยหน่อยเดี๋ยวนี้ไม่ไม่ค่อยเยอะเหมือน
อ่า มันแต่ก่อนแล้ว
สมัยก่อนแล้วใช่พี่
เริ่มยัง
หรือว่าเราจะเราจะทำคอนเทนต์
เริ่มยัง
เริ่มเริ่มเริ่มแล้วเดี๋ยวนี้ถ้าสังเกตคือโดนตัวผู้หญิงน้อยแล้วอ่าแทบจะไม่ค่อยโดนตัวผู้หญิงแล้วใช่พี่ให้เกียรติเพศแม่มากขึ้นแล้วใช่
อ่า อ่า หรือว่า
คนเชื่อไหมเนี่ย
ถ้าไม่มีแฟนแล้วมันเหงาไหมคะ
เชื่อ
ไม่เหงาไม่เหงาพี่ชอบชินแล้วพี่
เออ
ชอบอยู่อยู่อย่างนี้มันก็สบายใจดีพี่เวลาไปไหนมันก็ไม่ต้องบอกใครไง
แต่แต่นิกกี้ดูเหมือนจะค่อนข้างจะนอยกับสิ่งที่คนมองว่าแบบ
ที่เออมอง
ครับ
เฮ้ยทำไมมองเราเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจริงๆใครจะมองไงก็แล้วแต่เขาพี่ใช่ใช่พี่
แต่เราน้อยไหมถามจริงเราน้อยมั้ยเวลาคนมองเราแบบนั้น
เวลาคอมเมนต์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
เวลาคอมเมนต์ผมไม่ค่อยเข้าไปอ่านพี่
อ่า
ใช่ครับจะไม่ค่อยเข้าไปอ่านเพราะไปอ่านไม่ไหวพี่ตาลาย
อ่า
ตาลายคนจะคอมเมนต์เยอะเกินแล้วเราก็แบบว่าตาลายอ่ะใช่พี่เราก็ไม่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 ค่อยอ่านใช่ครับ
อ่า แต่เรารับรู้ได้ว่าคนเรามองเราแบบนั้น
เรารับรู้ได้ว่าถ้ามีข่าวเราเนี่ยแล้วคนคอมเมนต์เยอะๆเนี่ยรู้แล้ว
อ่า
ว่าคงไม่ชมเราหรอก ใช่พี่เราก็เลือกที่จะไม่เข้าไปอ่านดีกว่าใช่คือถ้าเกิดด่าผมผมไม่ค่อยโกรธแล้วพี่แต่ว่าถ้าเกิดบางคนเขาแบบว่าด่าถึงแบบพ่อผมอะไรเงี้ยอ่ามันก็จะขึ้นนิดนึง
ครับ อ่า
อ่า
ใช่พี่แต่ว่าพอจะไปหาตัวเขามันก็หายากพี่เป็นแอคเขาหลุม
เออ เออ
ใช่พี่ถ้าจะไปจ้างทนายก็เสียตังค์อีก
เออ
ก็เลยไม่เป็นไรดีกว่า
ปล่อยไป
ปล่อยเข้าไปอ่ามันไม่เหมือนเมื่อก่อนพี่เมื่อก่อนมันจะแบบมีแรงไง
เออ อ่า
มันจะดีดมันจะอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้พออายุเริ่มสามห้าแล้วมันก็เริ่มเบาแล้วพี่
ห่วงความโสดไหมคะ
คนรอบข้างเห็นถึงความ
ครับ
ห่วงความโสดไหม
เปลี่ยนแปลง
อะไรครับพี่ ครับพี่
ห่วงความโสดไหมคะ
ไม่ไม่เลยพี่สบายเลยพี่จริงๆชีวิตผมก็เรื่อยๆพี่ผมไม่ได้ห่วงอะไรผมก็ใช้ชีวิตตามปกติ
คุณรอบข้างทักไหมว่าเราเออดูเปลี่ยนไปแล้ว
อะไรครับ
คุณรอบข้างทักไหม
แจ็คแฟนฉัน
ว่าเปลี่ยนไปแล้ว
แจ็คแฟนฉันเขาทักไหมเขาหลังๆไม่ค่อยได้คุยพี่เดี๋ยวนี้เขาแบบเขาเลี้ยงลูกแต่คนที่เปลี่ยนไปของจริงเนี่ยคือแจ็คแฟนฉันแจ็คแฟนฉันอันนี้คือดีขึ้นของจริงไม่ได้สร้างภาพอันนี้แจ็คแฟนฉันนี่คือดีเลยตั้งแต่มีลูกคือดีเลยเลิกเที่ยวเลิกทะลึ่งเลี้ยงลูกทำงานแจ็คแฟนฉันของจริง
ภาพ
ผมอยู่ตรงกลางพี่ระหว่างป๋องกพลกับแจ็คแฟนฉันยังไม่ดีเท่าแจ็ค
อ่า
แต่ดีกว่าป๋องอ่า